กามันว่า
Good morning เพื่อนเพื่อนเดี๋ยว
เข้ามาแล้ว
Vivi กวาดน้ำออกจากสวนก่อนมาสูดอากาศหายใจที่สวนนะคะ ฟังไปด้วย จวดจวดหน่อยน้อง พี่ดูสนีฟังอยู่นะคะ แต่อยู่สวนค่ะ
บวกนะคะ
จวดจวดอยู่สวนเด้อ
แอดดู
จวดจวดอยู่สวนเด้อ เอา
ตรงนี้
จวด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 เดี๋ยวพาไปดูวิวโอ้วันนี้เดี๋ยวกวาดน้ำเสร็จก่อน ต้นไม้นะ Let's go วันนี้อากาศเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงมีทั้งหนาวทั้งร้อน ดูวิวหน้าบ้านไปก่อนนะคะ เดี๋ยวกวาดต้นไม้ก่อนดูดอกไม้กำลังบาน สะพรั่งดูวิว ทั้งฝนทั้งลมทั้งแดด อ้าวเอาลงไป สามรสสามรสทั้งฝนทั้งลม ทั้งฝนทั้งลมทั้งแดดเดี๋ยวกวาดน้ำออกแป๊บหนึ่งก่อน น้ำฝนน้ำเต็มสวนเลย ฟังเพลงไปด้วยค่ะ กวาดน้ำช่วยต้นไม้แป๊บหนึ่ง เอากำลังลอยชั่วเลย ดอกไม้กำลังบานสะพรั่งเลย ดอกไม้กำลังบานสะพรั่งเลย ดอกไม้บานสะพรั่ง ดอกไม้กำลัง <laughs> เห็น Vivi ไหมดอกไม้กำลังช่วยน้ำเต็มสวนช่วยต้นไม้ก่อนนะเพื่อน อุตส่าห์รอแดนที่สวนอุตส่าห์รอแดนที่สวน ออกกำลังกายที่สวน เมื่อไหร่จะร้องเพลงแดนสักทีนะ น้ำเต็มสวน เป็ดกับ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 เป็ดอาบ กับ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 เป็ดอาบน้ำในคลอง ลูกเดินก่อนแม่ลูกต้องแม่ต้องปกป้องลูกนะสิ คน ขณะนี้นะคะยังไม่ถึง7 โมงเช้าแต่วิไม่ช่วยต้นไม้ที่สวนนะคะ ดูไปดูดอกไม้ที่สวน ไม่จะเต้นที่สวนนี่แหละจะเต้น ดอก ตะบองเพชรกำลังออกดอกมีแต่สวยๆ ไปแล้วไปดูดอกไม้ ดูมันมีแต่ดอกสวยๆ มันทำให้สดชื่นมัน ดอกสดชื่นดอกนี้บ้านเราแต่ของ Vivi เป็นชั้นๆนะคะ ชั้นๆดอกดอกดอก ดอกมาเป็นดอกดอกแดงดอกเขียวไม่ว่าขอให้มาเป็นดอกเป็นดอก ดาวเรืองก็เยอะแยะ จัดใส่กระถางแล้วมันจะสวยนะคะ น่ารักไหมจัดใส่กระถาง สวยๆทั้งนั้นฝนตกกับกาเป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจงแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลาอุ้ยพริก อุ้ยดีใจพริกออกแล้ว อุ้ย มองเห็นพริกคอยดู เดี๋ยวจะเก็บไปพริกไปออมนะพริก Vivi ออกแล้วดีใจมาก คอยดูมันจะดกมากนะคะคอยดูพริก Vivi ปลูกแค่ 2-3 กระถางก็กินไม่หมดแล้วพริกดกมาก ทำไมพริกดกใส่อกใส่ใจลงไปสิคะ Vivi ก็ใส่อกใส่ใจลงไป สวยไหม สวยอุ้ยวันนี้วิว ฟ้ารังฝนสดสวยเสมอ Let's go เห็นไหม คน ฝรั่งมังค่าก็ไปทำงานแล้วไป้าย